มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน บัตรคนจนเฮ ดิจิตอลวอลเล็ต ได้ไปต่อ ปรับเงื่อนไขจ่ายเงินสดผ่านบัตรคนจน ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้า โครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านทางดิจิตอลวอลเล็ตนะคะ ซึ่งเป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยสมัยรัฐบาลของนายเศรษฐาทวีสิน แต่เมื่อมาถึงรัฐบาลของนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีกลับมีกระแสข่าวว่าโครงการจะถูกล้ม โครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ ยังคงเดินหน้าต่อสอดคล้องกับที่นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังให้สัมภาษณ์ บอกว่า ดิจิทัลวอลเล็ต นั้นมีทางไปและมีทางออกที่ดี แต่ขอยังไม่เปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติม ขอให้ขั้นตอนทุกอย่างเรียบร้อย แล้วจะแถลงครั้งเดียว แหล่งข่าวระบุว่าการเดินหน้าโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต นั้นจะมีการปรับเงื่อนไขเบื้องต้นจะเป็นการแจกเงินให้กับกลุ่มเปราะบางที่ลงทะเบียนไว้ก่อนเป็นอันดับแรก ในวงเงิน หนึ่งจุดยี่สอง ล้านบาท ตามที่สภาเห็นชอบอนุมัติงบประมาณเพิ่มเติม หนึ่งจุดยี่สอง แสนล้าน มาใช้แจกเงินหมื่นดิจิทัลวอลเล็ตค่ะ ซึ่งจะเป็นการแจกเงินสดผ่านทางบัตรคนจนในครั้งเดียวจำนวน หนึ่งหมื่น บาท โดยไม่กังวลว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นบัตรที่มาจากนโยบายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรี อดีตนายกรัฐมนตรี วิธีดังกล่าวถือเป็นการเปลี่ยนจากการใช้เงินผ่านระบบดิจิทัลนะคะ เป็นเงินสดลงไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพื่อเป็นการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางที่ต้องการความช่วยเหลือทางภาครัฐก่อนค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพรุ่งนี้ ยี่สิบสอง สิงหาคมนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนั้น มีกำหนดการปาฐกถาพิเศษ ซึ่งจะพูดถึงปัญหาและทิศทางเศรษฐกิจ ซึ่งอาจจะรวมถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจรัฐบาลผ่านโครงการดิจิทัลวอลเล็ตในมุมมองของทักษิณชินวัตรอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ